ไปกินกัน
ขอบคุณค่ะ เจอแฟนคลับอะทุกคน หลายคนสงสัยว่าเออหมอทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มทุกวันน่ะ เอาเวลาที่ไหนไปพักก็มีบ้างนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่หมอพักนะ มาทานข้าว แต่ก็ได้เจอคนไข้อะเจอแฟนคลับค่ะ แล้วก็เจอคนไข้อีกท่านหนึ่งที่นั่งอยู่ แล้วหมอก็เอ๊ะหน้าคุ้นๆ เขาก็มองหน้าหมอหมอก็เลยอ่าโอเค รู้ไหมว่ารู้ได้ไงว่าเป็นคนไข้ที่เพิ่งทำไปอะหน้าเขาเขียว คือน่าจะทำรากเทียมหลายซี่ข้างล่างอ่ะ คุณคุณว่าอย่างนั้นนะ แล้วเขาก็บอกว่าเออพี่ไม่ตัดไหมกับหมอไม่ได้อ่ะ ตัดไหมที่เชียงรายได้ไหม ได้ค่ะ แล้วพี่เขาก็บอกว่าคือคุณหมอทำดีมากๆ รู้สึกดีมากๆเลย ในขณะที่หน้าเขาเขียว น่ารักมากเลยอ่ะ ขนาดมาแบบนี้ยังได้พลังงานดีๆจากคนไข้ จากคนที่ได้เจอ รู้สึก ดื่มด่ำในวันที่พักอะค่ะ ทุกคน เสาร์อาทิตย์สิ้นเดือนหมอหยุดนะ พรุ่งนี้ไม่หยุดนะคะ อย่ามานะ
ไข่หมดแล้วอะ อยากได้ไข่อีก